อยู่บ่อยู่บ่อุ้ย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  โอเคครับผมหนึ่งแต้มครับผมเช้านี้ไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมพี่แล้วครับผมหัวหน้านอจากช่องคนเครื่องเอฟไฟเลอร์ครับผมวันนี้จะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผม10หลังแล้วก็ เงื้อเขียด นะครับเนาะข้างหลังก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำคลองปะตะทึงนะครับผมแต่มื่อนี้มาฮอดเนี่ยค่ำแล้วครับผมต้องรีบไปใส่กันเดี๋ยวไปดูใส่ครับผม ก็ต้องบอกว่าเทคนิคการใส่ก็คือน้ำ ประมาณท่วม เครื่องหัวเข่านะครับเนาะเพราะว่าปลาคอเนี่ยเขาจะมาขึ้นมากิน เหยื่อช่วงน้ำตื้นนะครับเนาะแล้วก็เวลาเสียบเหยื่อก็ต้องให้เหยื่อลอยนิดนึงนะครับผม เนี่ยประมาณนี้เลยครับผมโอเค ดูบรรยากาศเขื่อนนะครับผม โดยพานเป็ก เป็นคนใส่ พ่อเป็นคนถ่าย บรรยากาศยามเย็นนะครับผมเขื่อน โอเคครับผมใกล้ค่ำแล้วครับผมเดี๋ยวผมใส่ซอยน้องเป็กก่อนนะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นๆเรามาดูผลงานกัน นะครับผมว่าจะมีผลงานมากน้อยเพียงใดนะครับผมแต่ช่วงนี้เดี๋ยวขอตัวไปใส่เบ็ด ซอยน้องเป็กก่อนนะครับเนาะก็กำลังใส่เกือบจะเสร็จแล้วนะครับผมพอดีมาเจอนี่ครับปลานิลที่ติดดางเก่าเป็นดางเก่า เป็นข่ายเป็นมองเก่าแหละครับผมแต่ว่าปลายังไม่ตายนะครับนะนี่ ปลายังไม่ตายเป็นปลานิลเป็นลูกปลานิลครับแต่ว่าเขาจะบ่เอาแล้วผม แต่ว่า ดูครับผม ชาวประมงที่เขาใส่มองไว้เสร็จปุ๊บแล้วเขา ใส่แล้วเขาบ่มาเก็บครับผมปลานิลนี่ที่จะ กำลังจะเติบโตเป็นปลานิลโตใหญ่ครับผมก่อนมาติดมองถ้าเกิดบุ้ยคนไม่เห็นนี่ตายนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับผมปลานิลคืนสู่ธรรมชาตินะครับผมเพื่อจะเป็นปลานิล รอดไหมครับเดี๋ยวนะ โอ้ยน่าจะไม่รอดแล้ว รอดปะล่ะลูก ปั๊มหัวใจกัน ปั๊มหัวใจให้ปลาครับ โอเคไป เดี๋ยวมารอดไหมนะ รอดปะครับ โอเคเดี๋ยวไปนี่ก่อนเดี๋ยวตอนกินมาดูกันอีกทีนึงครับผมถ้าเกิดบนรอดเดี๋ยวก็คงต้องเอาไปประกอบอาหารนะครับผม แต่ยังหายใจมีเหงื่ออยู่ครับเพิ่มอยู่ เดี๋ยวปล่อยเขาไปตรงนี้ก่อนครับผม พอดีตะกี้ ไปหาเหยื่อมาครับผมเดี๋ยวเรามายามกันเลยครับผมรอบแรก ว่าเขาจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผมเพราะว่าตะกี้ที่ว่ามาสาก็คือไปจับเขียดอยู่ครับผมโอเคผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนโอเคไปเลย มาครับผม อุ้ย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  ไป ไปยามเบ็ดเท่าเลยไป หลังแรกอยู่ไหนลำแรกอยู่นี่ครับผม อ๋อ หลังแรกเขียดยังเต้นดีอยู่ครับผม โอเค ไปชมหลังต่อไปกันเลยครับผม นี่ ผ่านไปนะครับผมพายามมือนี่ นะ อยู่ที่ขาง อ่างเก็บน้ำคลองพระตะทึง เป็นไงพาน หมอหมานนะครับเนาะไป ต้องบอกว่า มาทำมาหากินนะครับเนาะ <laughs> มันมีได้แน่บ่ได้แน่ ได้บ้างไม่ได้บ้างตามวิถีมาดูอีกหลังนึงครับผม โอ้ นิ่มจริงครับนิ่มจริง ว้า จะพอได้ไปปนบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เฮ้ จะพอได้ไปปนบ่ล่ะเป๊ก
เออ
โอ้
เนี่ย
โอ้ยนั่นโอ้ยมีตี
โอ้ขาด
มีกัด โอ้บอยู่ครับโอ้โหย
ขาดครับ
เดี๋ยวนี้เป๊ก
ขาดนะครับ โอ
โอ้โห้ หอยกัด
ไปแล้ว โอ้เละ
โอ้โหหอยกัด แหม เดี๋ยวพอเข่าตาเบ็ดนะครับผม เดี๋ยวให้พาดเป็กใส่เงียก่อนนะครับผม โอ้โหเสียดาย เฮ้ยจะไปดูหลังต่อไปครับผม ลงกันอีกครับผม มันจะหมานบ่มือนี่ บ่หมานเลยบ่ได้กับข้าวแรงเลยมื้อนี้โอ้ตาย ดูอีกหลังนึงครับผม พอจะมีรุ่นบ่ มีรุ่นไหมครับโอ้โห นี่ก็ยังปกติตายปะ อ๋อเนี่ยยังดิ้นอยู่ครับผม ไหน โอเคไป อีกหลังนึงครับผมข้างใน ได้พัดเป็กนำทางนะครับผม ไป
โอ้ยัง
ไปไหน โอ้เหงื่อลอย เดี๋ยวปล่อยเหงื่ออีกจังหน่อยครับผม โอเคครับผมฝั่งนี้ หมดทุกหลังแล้วครับผมปรากฏว่ากัดหลังเดียวครับผม ยังบ่มีแต้มโอเคเดี๋ยวไปยามอีกฝั่งหนึ่งครับผมโอ้ยอีปูก็ขึ้นมาเลย เอาสองตัวแล้วนี่ ฮะ เอ๊ะมันขึ้นมาอะไรปะ หมายนี่น่าสนใจเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นหมายในป่าพงนานะครับ ในส่วนของเขื่อนคือกันครับผม ไหนเป๊ก ข้างในอีก เอาลืม เอาแล้ว ลืมหมดแล้วครับพี่น้อง นี่อยู่บนไหนเนาะบัดนี้เนาะเฮ้ย เจอไป โอ้ <laughs> เจอแล้วนะครับ นึกว่าหาหมองใส่บ่พอ โอเคผม เขียดยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ ฮะฮะฮะอุ้ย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 เฮ้ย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 
โอ้หลุดแล้ว
ไปไหน
หลุดครับ โอ
ไหน้ โอ้ย
หลุดครับ โอ้
รุดอ่ะ
หลุด
โอ้โห เสียดายกัดนะ
ตัดตรงที่เลยอ่ะ
โอ้โหเบ็ดอีก งอกุ้งเนี่ยผม เดี๋ยวใส่เงี้ยก่อนครับผม ไปครับผมรุ่นหลังต่อไปครับ มื่อนี้ยังไม่ได้สักแต้มเลยครับผมมาลุ้นกันครับผม โอ้โหเบ็ดจะหมดแล้ว แต่พอมีได้ปนมาเนาะสักแต้มนี่ เงื้อตายวะตายไป
ยังครับ
โอเคผมเงื้อแทงตาย ไป มันจะมีแต้มบ่ล่ะเป็ก
บ่มีตอนนี้มือเอื้อนเศร้า
โอ้ไม้นี่ยังหมอครับผมแต่ว่าตอนนี้ฉันได้มีแต้มเลย <laughs> สู่ต่อไปครับผม ไป ทางไหนล่ะ
นี่ครับ
ทางนี้ผมมีทางพี่ครับผมไป ครับ ไปไหน
เฮ้ยเหงื่อหายครับ
ฮะ
เหงื่อหายแล้วครับ
โอ้เงี้ยหายครับผม
เฮ้ย
โอ้แสดงปลากัดครับผม
ปลากัดเลย
อ่ะเป๊กอ่ะนี่ ปลากัดแบบเต็งเงี้ยบ่มีครับผม
เอาไปแล้ว
มาดูหลังต่อไปครับผม โอ้โหยามาใกล้จะหมดแล้ว ยังไม่มีแต้มไม่มีแต้มให้เห็นเลยครับผม
ยังไม่มี
อุ้ย อย่างนี้ อ๋อแดงกัด
บ่ อ่า
ปลานิลที่เอาไว้นี่ครับผมที่ว่าเจอช่วงเช้านี่ นี่ครับผมเขามานอนตายอยู่นี่ครับ ก็น่าจะ ไม่ไหวแล้วครับผม นี่ครับผม เรียบร้อยแล้ว ก็
เนี่ย
เป็นอาหารของหอยไปนะครับเนาะ นี่ โอเคครับผม เอามาปล่อยเขาซ่าเกินไป ไปครับหลุดหลังต่อไปครับผม โอ้โหผ่านมานี่ ยังไม่มีแต้มเลยนะครับผม ข้างในละเป็ก
นี่ครับ
อุ๊บ อุ๊บ ข้างในล่ะ เฮ้ย
หาไว้อยู่
เฮ้ย
โอ้ยอยู่นี่ครับ
ไหนล่ะอุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยหลุดหรือเปล่าครับ หลุดโอ้
โอ้โหหลุดครับพี่น้องโอ้โหทำไมยามซ่าเกินไป
ย หลุดหมดเลย
โอ้ปลาหลุดครับพี่น้อง โอ้โห
อู้เกาะอันนี้มาเลยเนี่ย
เมียกมันนะ
โอ้
โอ้เสียดายครับผมปลาหลุดไปแล้วครับผม โอเคไปรุ่นหลังต่อไปครับหลังต่อไป
เงียบ
ที่ไหนอะ
เงียบ
ฮะ
โอ้โหมาแล้วครับ
ฮะ ไหนไหน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไปตัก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 โอ้มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
ว้าว
ดูสิ
เกียดอยู่นี่ครับโห เกียดสุดเลย
ดูสิ โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องโอ้ ดูว่าจะมุ่งหมายมาดิได้โพสแล้วครับพี่น้องโอ้ใส่สวยครับใส่สวย เนี่ย
กดเลยกดใส่นี่เลย
เดี๋ยวยกดิโหใส่นี่ โหใส่สวยครับผมประมาณ โอ้เกือบต้องแข็งผมโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมรุ่นหลังต่อไปกัน หลังต่อไปอยู่ใส่ละเป็ก
โอ้ย
ไหนไหน
ลอยเลยครับ
โอ้
โอ้ย
ไหนล่ะ
เนี่ย
โอ้โหไม่ยามมาทันครับพี่น้อง
เอาพันนี่เลยอ่ะ เฮ้ย
โอ้โห เสียดายครับผม โอ้โหขาจาก โอ้โห เสียดายครับผมโอเคผมเสร็จสิ้นภารกิจในช่วงตอนคืนครับผมในช่วงยามครับผมก็ไม้ครับผมได้มาหนึ่งตัว ครับผมได้มาหนึ่งตัวนะครับเนาะกะไส้ก็ ใสสวยก็พอได้กินพอได้ปนนะครับผม โอเคครับผมมื้อนี้ ค่ำคืนนี้ ครับผมจบด้วยภารกิจด้วยปลาคอหนึ่งตัวบรรยากาศยามเช้าครับผมเขื่อน อ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึง ไปไหนไปไหนไปไหน
งอไปอีกแล้ว งอไปอีกแล้ว
อยู่บ่อยู่บ่ เฮ้ยคือเขาไปสั่นปะ
ขาดอีกแล้ว
ฮะ
เฮ้ย โอ้ยกัดนิดเดียวเองมันไฟมัน
อืม
เลย ไปนิดเดียวเลย
โอ้ โอเคผมไปเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปอีกครับผม รุ่นกันยาวเลยครับมือนี้รุ่นหลังต่อไปครับผม
เฮ้ยจมแล้วครับ
ได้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 เฮ้ยเฮ้ย
จริงวะ
อยู่บ่อยู่บ่
ไม่รู้ดีกว่า โอ้ย
รุดบ่
ดู เดี๋ยว
ดูเบ็ดครับผม ยังงี้เลยครับเบ็ดอ่ะ โอ้โหดูว่าอยู่ครับผม แหม บ่อยู่ครับ ไปผมรุ่นหลังต่อไปไหมครับผม เบื้องหลังต่อไปมันยังมี
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหน
วางเลยครับ
ฮะ
วางลงเลย
อยู่บ่อยู่บ่อุ้ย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  ปลาไหลบ่
โอ้
อยู่บ่
บอ
โอ้ โอ้เสียดายครับผม
โอ้ยงอลงเลยอ่ะ
โอ้โหหน้าตัวใหญ่นี่
เนี่ย
เสียดายครับ โอ้โหบอยู่ครับผม โอ้
แกนั่งนี้ต่อ
ตาม
โอ้เบ็ดงอเลย
ธรรมดาครับผมมีหมันแน่บ่หมันแน่ได้แน่บ่ได้แน่ผม ตามธรรมชาติเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาก็ต้อง เป็นรุ่นเอาครับผมวัดดวงเอาครับผมตามธรรมชาติบางทีก็ได้บางทีก็บ่หมัน นะครับ การหาอยู่หากินครับ อาจหมายอาจจะเหมาะแต่ว่าดวงบ่ดี บ่มีดวงกะ ถือว่าบ่ได้ครับผมเป็นไงเป๊กไปไหน อ๋อ โอ้โหหลังนี้ก็ หมารุ่นอยู่ครับผม แต่ว่าการแล้วมันสะบัดครับผมดีขึ้นฟังเลย ไป ดูหลังก็ไปกันต่อเลยครับผม ได้เบนอยู่ไหนอะ ฮะ
โอ้ย
อ๋อ อ๋อ การจะเงื้อหลอดเหมือนแล้วครับผม โอ้โห เหลือสำนีไปดูต่างหน้า
ไปหัวครับ
กัดดีครับผมเกือบทุกหลังเลยครับฟังนี่ แม่ แต่ยังว่าเขาตาเบ็ดครับผม อันนี้ก็เพิ่นมายามล่อเพิ่นนะครับเนาะมีเรือ ชาวประมงนะครับเฮ้ยสวัสดีครับ <laughs> มานมาหมานมา หมานมา โอ้ <laughs> สอทอทุยนะครับผม เราเป็นสอทอนะครับ <laughs> กะเป็นไงเป๊กหมานวะฮะ โอ้หลังนี้ล่ะ อ๋อหลังนี้อยู่ฝั่งพุ่น
โอ้อันนี้เอียงลงมาเลยอะ
ไปเบื้องหลังนู่นไป
เหลือกี่หลังหลังเดียวครับ
หลังเดียว เฮ้ยเข้าใจเฮ้ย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 เป๊ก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  ดูสิดูสิเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเป๊กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
รักคุณได้ เยอะหมอ
โอ้โหหลังสุดท้ายพอดีครับผม เชยเป๊ก โอ้โหการลูกปลาหมอครับผม
แต่ต้องใส่ลูกหมอแล้ว
ช่วยดิเป๊ก โอ้โห โชว์ทับตัวดิ เอ้ย โอเคครับผม หนึ่งแต้มครับผม เช้านี้เรียบร้อยดีนะครับผม ยามปลาตอนเช้าๆ นะครับผม อ่างเก็บน้ำของพระตะทึงนะครับผม ก็มื้อนี้มีให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่แต้มหนึ่งครับผม ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม